แม่คะ นั่นพ่อนี่คะ
พ่อจะมาอยู่นี่ได้ยังไงลูกพ่อเขาไปทำงาน
แต่นั่นพ่อจริงๆนะคะ ถ้าแม่ไม่เชื่อแม่ก็หันไปดูสิคะ พ่อคะพ่อ
มีอะไรหรือเปล่าคะเบ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับ สงสัยผมคงหูแว่วไปเองอะอย่าไปสนใจดีกว่านะครับ
ชีต้า เดี๋ยวชีต้าเนี่ยไปเล่นรอแม่ตรงนู้นก่อนนะเดี๋ยวแม่ตามไป
ได้ค่ะ
ที่รัก ผมขอตัวแป๊บนึงนะ
ค่ะ
โทรมามีอะไรแอน
คุณอยู่ไหนคะเบ
โอ้ยก็ผมบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าผมทำงานอยู่คุณจำไม่ได้ไง
เบคะพอดีว่าชีต้าเขาทำสร้อยข้อมือให้คุณนะคะเขาก็เลยอยากให้คุณดูเดี๋ยวฉันกับลูกเนี่ยแวะไปหาคุณนะคะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวค่อยไปคุยกันที่บ้าน แอนผมบอกคุณเป็นร้อยรอบแล้วไม่ใช่เหรอว่าเวลาทำงานเนี่ยอย่าโทรมาผมมีประชุมอีกมันเสียเวลา
ใครโทรมาเหรอคะเบ
อ๋อที่ทำงานนะครับน่าเบื่อจะตายผมบอกว่าวันนี้ลาก็ยังจะโทรมาตามให้ผมไปทำงานอีกอะ แต่ผมว่าไม่เป็นไรหรอกนะ ช่างมันเถอะผมว่าเรามาต่อเรื่องของเรากันดีกว่า
คุณคะ ฉันขอยืมชุดที่คุณใส่ได้ไหมคะ ฉันให้คุณเลยค่ะ หนึ่งพันบาท
เอาไปเลยค่ะ
คุณคะ สนใจเล่นเกมไหมคะ
ไม่
คุณคะ แค่ตอบคำถามเกี่ยวกับแฟนคุณแค่สามข้อแค่นั้นเองค่ะ
โอ้ยก็บอกว่าไม่ไงจะไปไหนก็ไปเลยไป
คุณคะ ถ้าตอบถูกเนี่ย แต่ละข้อมีของขวัญให้หมดเลยนะคะ แต่ถ้าคุณตอบถูกสามข้อเนี่ย เรามีรางวัลพิเศษให้คุณด้วยนะคะ
นี่แกเห็นไหมว่าฉันกำลังจะทำอะไรอยู่ฮะจะไปไหนก็ไปเลยไปน่ารำคาญว่ะ
เบคะ น่าสนุกออกนะคะ ฉันอยากเล่นอ่ะ ฉันจะได้ตอบคำถามเกี่ยวกับคุณได้ไงคะ เอ่อ คุณคะ ถ้าเกิดว่าตอบถูกเนี่ย จะได้รางวัลจริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ แน่นอน ถ้าเกิดว่าฉันหลอกคุณเนี่ย คุณแจ้งตำรวจจับฉันได้เลยค่ะ
<laughs> เอางั้นเลยเหรอคะ อืม ถ้างั้นฉันเล่นค่ะ ถามมาได้เลยค่ะ
คำถามแรก คุณกับแฟนคุณเจอกันที่ไหนคะ
คือว่าฉันเนี่ยทำงานธนาคารค่ะ เราเจอกันได้สามปีแล้วค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยว่างก็เลยไม่ค่อยได้เจอกัน ใช่ไหมคะเบ
คุณผู้ชายคะ คุณผู้หญิงพูดถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับตามนั้นแหละครับ
คุณผู้หญิงตอบถูกหนึ่งข้อแล้ว รับรางวัลไปเลยค่ะ
ห้าร้อยเนี่ย
ดีใจด้วยนะคะ คุณได้รางวัลชิ้นแรกค่ะ คำถามต่อไปนะคะ แฟนของคุณมีลูกหรือยังคะ
<laughs> ยังค่ะ ยังไม่มีสิคะ เบ หรือว่าคุณแอบมีลูกแล้วไม่บอกฉัน
<laughs> มันจะบ้าเหรอคุณคุณพูดอะไรออกมาเนี่ยผมจะไปมีลูกตอนไหนล่ะครับ
เย้ คุณตอบตรงกันค่ะ ถ้าอย่างนั้นรับรางวัลไปเลยนะคะ
อะไรเนี่ย เนี่ยเหรอรางวัล สร้อยข้อมือกระจอกกระจอกเนี่ยนะ
คำถามข้อต่อไปเลยนะคะ คำถามข้อนี้เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยค่ะ
ว่ามาเลยค่ะ
คำถามคือ แฟนของคุณแต่งงานแล้วหรือยังคะ
<laughs> ยังค่ะ เราสองคนเนี่ยแค่คบกันค่ะ ยังไม่ได้แต่งงานกันอ๋อแต่ว่าฉันจะบอกความลับให้นะคะ เบค่ะ ฉันว่าคุณเนี่ยกำลังจะขอฉันแต่งงานใช่ไหมคะ
คุณตอบคำถามข้อที่สามถูก ถ้าอย่างนั้นรับรางวัลไปเลยค่ะ
โอ้เบ นี่แหวนเพชร คุณดูสิคะ
เฮ้ย นี่มัน
คุณตอบคำถามหมดแล้ว ถูกทั้งสามข้อ รับรางวัลพิเศษไปเลยค่ะ
นี่มันเบอร์โทรนี่ ไหนบอกรางวัลพิเศษไง
คุณลองโทรไปสิคะ ไม่แน่นะคะ อาจมีรางวัลใหญ่เนี่ยรอคุณอยู่ก็ได้
เบคะ โทรเลยค่ะ โทรเลย
ก็ได้ครับ
สวัสดีครับ ผมทนายเดโชนะครับ ดูแลเรื่องคดีฟ้องหย่าโดยเฉพาะ มีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย แอน
เอ่อ คุณแอนคือใครเหรอคะ
เบอร์ทนายไง ฉันให้คุณไว้เบ คุณจะได้เอาไว้ปรึกษาเรื่องการหย่าไง ส่วนเรื่องรางวัลพิเศษที่คุณจะได้เนี่ย ก็คือใบฟ้องหย่า นอกนั้นคุณจะไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าสมบัติทุกชิ้นเนี่ยเป็นของฉันทั้งหมด ส่วนไอ้สร้อยข้อมือเส้นนั้นน่ะ เป็นสร้อยที่ลูกเนี่ยร้อยที่โรงเรียน และมันเป็นสิ่งเดียวที่คุณจะได้มันไป เพื่อเตือนคุณว่าคุณมีลูกแล้ว และลูกของคุณเนี่ยชื่อชีต้า ส่วนไอ้แหวนเพชรวงนั้นน่ะ คุณเก็บไว้เถอะ แหวนแต่งงานของฉันเนี่ย ฉันไม่ต้องการมันละ
นี่คุณแต่งงานแล้วเหรอคะ
เออคือ
แล้วคุณก็มีลูกแล้วด้วย
บิวคุณคุณฟังผมก่อนนะคือมันไม่ใช่แบบนั้นนะบิวผมอธิบายได้จริงๆอะ
พ่อ
ชีต้าลูกชีต้ามาหาพ่อเร็ว <laughs> ชีต้าลูกมาหาพ่อเถอะนะนะ
แม่คะ เราไปกันเถอะค่ะ
ไปสิจ้าลูก
แอนชีต้าชีต้าชีต้าฟังพ่อก่อนลูกชีต้าอย่าเพิ่งเข้าใจพ่อผิดนะลูก
เบ นี่คุณแต่งงานแล้ว มีลูกโตขนาดนี้แล้วอ่ะ คุณยังมาหลอกฉันอีกเหรอ ฉันผิดหวังในตัวคุณมาก ต่อไปเนี้ย เราไม่ต้องมาเจอกันอีก
บิวบิวนี่คุณจะทิ้งไปคนอ่ะบิว
จะให้ฉันคบกับผู้ชายอย่างคุณเหรอ ฉันไม่ไหวหรอกนะเบ เนี่ย คือรางวัลสำหรับคนโกหกอย่างคุณ
บิวบิวบิวเดี๋ยวก่อนสิบิว บิวบิวคุณกลับมาก่อนดิบิวผมอธิบายได้นะบิว บ้าเอ้ยแป้งไง